ครับ สวัสดีครับ อ่าวันนี้รีวิวอะไรนะครับ ก็จะมา แกะกล่อง อะไรอีกตัวนะครับ เป็นสวิตช์ไฟถอยนะครับ อ่า มันจะมีอยู่สองตัวนะครับ สวิตช์ตัวนี้นะฮะ สวิตช์ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ เนี่ย มันจะไปกด ตัวนี้นะ มันจะไปกด ให้ให้เข้าสถานะคือเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ อ่ามันก็จะต่อไฟมันก็จะจ่ายไปปุ๊บ ก็โชว์สถานะของ หลอดนะครับ หลอดไฟถอยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็หายากเช่นกันนะครับ อะไรชิ้นนี้นะครับ เวลาเราไปซื้อเราก็สามารถ อ่า เอารูปไปให้ร้านอะไรเขาดูได้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เนี่ยเขาบอกว่า สวิตช์ Assist นะครับ Back up Lamp ว่ากันไปนะครับ อันนี้จะเป็นอะไร อะไรเทียบนะครับ ของแท้ติดรถเขาจะสายเขาจะเป็นสีเขียวนะครับ ตัวนี้ เขียวล้วนนะครับ มันมีสองตัวนะครับ มันจะมีสวิตช์ อ่า สี่คูณสี่นะครับ โชว์สถานะ อ่าเข้าเข้าเกียร์สี่คูณสี่ แล้วก็เกียร์ถอยด้วยนะครับ มันจะต่างกันที่สีสายไฟ อ่า นี่นะครับ ปลั๊กนี่ตรงนะครับ ตรงเลยนะครับ นี่นะครับ ระยะตรงนี้ไม่เท่ากันนี่เราสามารถลอง ลองแหวนได้นะครับ เนี่ย ลอง ลองให้มันให้ระยะมันได้นะครับ แต่ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ อ่า เกลียว เกลียวก็เหมือน เกลียวก็ใช้ได้นะครับ เกลียวเดียวกัน เกลียวเดียวกันเลยครับ อันนี้ราคาก็ไม่น่าจะเกิน สี่ร้อยห้าร้อย บาทนะครับเนี่ยสั่ง ผมก็ยังไม่ได้ทดลองใช้นะครับแต่ว่า ส่วนมากสายไฟมันจะขาดนะครับ สายไฟตัวนี้จะขาด แล้วก็มันช็อตในตัวมันเองนะครับช็อตคือ อ่า เพราะว่าเพราะว่าตัวนี้มันเป็นไฟนะครับไฟไฟจ่ายสิบสองโวลต์ แล้วตัวตัวเสื้อมันจะเป็น ขั้วลบนะฮะ ถ้าตัวมันขาดด้านในเนี่ย อ่ามันก็จะช็อตลงกาวได้นะครับ สังเกต หลอด หลอดไม่ขาดนะครับ แต่เข้าเกียร์ถอยแล้วมันไม่ทำงานนะครับ ก็ใช้มิเตอร์วัดได้นะครับตัวนี้ ผมถอดมาจากรถนะฮะ ปลั๊กตัวนี้ เดี๋ยวจะมีคลิปการเสียบปลั๊กสายไฟตัวนี้นะฮะ อ่าส่วน ส่วนประแจนี่ตรงนี้ มันจะเป็นเบอร์ยี่สิบสี่นะครับ นี่พอดีเลย แจเบอร์ยี่สิบสี่ นะครับ นี่นะครับ ยี่สิบสี่ อ่าเดี๋ยวเรามาดู วงจรมันนะครับ ในส่วนที่มันอยู่นะครับเนี่ยเขาก็จะบอกว่า ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ นี่ แต่จุดที่มันอยู่นี่มันจะอยู่ประมาณ ประมาณตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาดู ในส่วนของวงจรนะครับ นี่นะ เขาก็จะบอกว่า สายไฟสีเขียวนะฮะตัวนี้ green นะครับตัวนี้ original นะมันจะสีเขียวนะฮะ เราก็ไล่ไปได้นะครับ ไล่ไปที่รอบ ก็ไล่คร่าวๆนะครับตัวนี้ ไม่ไม่จำเป็นต้องเป๊ะนะฮะมันอาจจะดูยากไปหน่อยนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นออโต้นะครับเนี่ยมันบอกว่า เขียวแดง นะครับสับมาที่ R ปึ๊บผ่านสายสีเขียวนะครับ ผ่านปั๊บ อ่า อ่าตัวนี้ไฟถอยอยู่ตัวนี้ ปลั๊ก ซี สามหนึ่งแปด ตัวนี้นะครับ เนี่ย Backup Light Switch ตัวนี้นะครับปุ๊บสามหนึ่งแปด ก็เข้ามาสองดวง ไฟถอยสองดวงนะครับตามความเข้าใจของผมนะครับมันจะเป็นแบบนี้ เนี่ยสายสีเขียวเหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้จะเป็นเขียวแดง อ่ามันมีนะฮะเขียวแดง อ่าก็ฟิวก็มาจากมิเตอร์นะฮะ มิเตอร์ก็ กล่องฟิวที่อยู่ในใกล้ๆขาคันเร่งนะครับตัวนี้ อ่าแล้วเรามาดูในส่วนของปลั๊กที่มันอยู่นะฮะ ปลั๊กที่มันอยู่ มันก็จะเป็น ซี สามหนึ่งแปด นะครับ นี่นะฮะ ซี สามหนึ่งแปด ตัวนี้ เนี่ยมันจะมีปลั๊กสองอันนะครับ สามหนึ่งแปด กับ สามหนึ่งสี่ ก็จะเป็นสวิตช์ โฟร์ วิว แต่ผมไม่ได้ถอดออกมานะครับ แต่มันน่าจะเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ เหมือนกันเลยนะฮะ ปลั๊กตัวนี้ ซี สามหนึ่งสี่ กับ สามหนึ่งแปด นะฮะ สามหนึ่งแปด ตัวนี้ อ่า ซึ่ง สามหนึ่งแปด นี่มันก็คือปลั๊กตัวนี้ นี่นะฮะ เนี่ย สามหนึ่งแปด เนี่ยนะ น่าจะเข้าใจกันนะครับ เนี่ย ซึ่งมันจะลอด ลอดเข้าไป เข้าไปในเกียร์นะครับ ลอดจากตัวถัง ลงไปในเกียร์ ซึ่งมันจะขาด นะครับ มันจะเลาะลงไป เข้าไปหาคันเกียร์ เนี่ยสายไฟมันก็ไม่มีอะไรละ อันนี้ก็จะเป็นสายไฟ อ่า แคร้งชาร์ปนะครับ หัวหมูนะครับ ตัวนี้ หัวหมู อ่า แล้วก็ วัดรอบนะฮะ speed sensor อืม ประมาณนี้นะครับ ต้องไปไล่ศึกษากันนะครับ ส่วนรอบ อวัดรอบนะครับ อาร์ พี เอ็ม นะครับ ถ้าเกิด ปลั๊กคอยหลวมหรือหลุดหรือ วิ่งไม่ครบสูบนะครับ รอบมันจะไม่ขึ้นนะครับ รอบสะดุดรอบไม่นิ่งนะครับ ก็เป็นที่ ปลั๊กคอยจุดระเบิดเนี่ยนะฮะ มัน มันมีผลต่อรอบเครื่องยนต์นะครับ ตรงนี้ เพราะว่า มันไม่ซับซ้อนเท่าไหร่ มัน มันใช้สัญญาณของ อ่า ไฟจาก คอยจุดระเบิดนะครับ ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาดู นี่นะครับ มันจะมีตัวนี้เสียบเข้าไป ถ้ามัน เรามาดูขนาดของเกลียวนะครับ ผมไม่มีที่เทียบเกลียวนะครับ เราก็ไปดู โอ้ไปเทียบดูได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เกลียว ก็ประมาณยี่สิบ ยี่สิบสี่ฮะ ตามประแจนะฮะ ที่สำคัญมันคือตัวตัวเกลียวมันนี่แหละครับเนี่ย ตัวนี้ อาจจะคุยกับร้านอะไรไม่รู้เรื่องนะครับ ตัวนี้หายากหน่อย ของ Isuzu ก็ใกล้เคียงแต่ว่ามันไม่เหมือนทีเดียวนะครับ ต้องดัดแปลงอีก มันจะใกล้เคียงกับ พวกรถฮีโน่อะไรเงี้ยครับ หรือมาด้า แม่ด้านี่ไม่แน่ใจ พวกฮีโน่ โอเคนะครับ อ่าแล้วจุดจุดที่มันอยู่ เอ จะมีภาพ จุดที่มันอยู่ ผมไม่อยากหยุด อ่า จุดที่มันอยู่นะครับ ตัวนี้ เนี่ย คู่มือเขาบอกว่า C เนี่ย C สามหนึ่งแปด เห็นไหม ตรงนี้ เนี่ย มันจะเสียบอยู่ตรงนี้นะ C สามหนึ่งแปด ตัวนี้ก็คือตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ สี่สามหนึ่งแปด โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับ ลองดูนะครับว่า อ่า ก็ แถมไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยาก โอเคนะครับ ผมจะทยอยลง ลงคลิปให้เรื่อยๆนะครับ ลง ในส่วนของอะไหล่นะครับ แล้วก็แคปหน้าจอไปให้ ร้านอะไหล่เขาดูได้นะครับ ตัวนี้ ไม่ยากนะครับ โอเคครับ ผมก็จะมี อะไหล่ลงให้เรื่อยๆนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับครับ สวัสดีครับ